ไอ้เจ้าแน่นอนเป็นผู้ตอนกับพี่คนไทยเมียไปแน่นอนที่เราบอกมันคนผู้สวยเมียเขาคนนี้ที่ขอที่เจเป็นลงมาแง่ขอต่อเธอแล้วบอกว่าผมนี่มาไงใจได้ที่ไรเจ้าลงมาเมียเขาก็ต้องขอตาม คนเมาคนเมา
มักเมียเขาครับ ต่อด้วยมาผู้หญิงกินเหล้ามาคนเมา ขอบคุณครับ โอ้ยได้นางมุมมาคนน้าผู้หญิงกินเหล้ายังมาสายตาสะทองงามเลยเด้คนสวยนั่นหรอกผู้ตาจนสแม่เอวมาเก็บนวลดังจะเป็นใจได้มาบ่มีถือว่าเป็นสุขาใช่ขอบอกใช่ขอบอกจะขอเมาน้ำนี้จะมาไหลแต่สกินเราก็มีกินเลือดสิเห็นเศษเส้นในมันเปอร์เซ็นต์ชีวิตสิมวนกับตักสินเพนินดื่มไม่เราขาวเพนินดื่มไม่เราขาวคือสาวๆว่าชอบอะไร เบียร์สิงเบียร์ช้างเบียร์ไทยชอบอะไรคอยคุณบอกมา โซดาหรือว่าโลน้องดื่มเครื่องจอกหรือเราบอกมา ดื่มเถิดดื่มเถิดน้องนางมีโอกาสว่างก็ได้มาพบกันหัดมาปีสาวคนนี้กินเอจะมาไหลแต่ที่เห็นน้องมาเมา
ถ้าผู้หญิงชอบเมา คนคิดเบาๆเราวันนั้นคน ใครจะว่าให้คนสวยหน้ามน เราโดนนะต้องคนเรามาหวน ไปว่าคนดีดี เราเมาเสีย เป็นลมตัว อายดีจะคอยลำดวน ไม่ให้เนื้อนวลลมลง พื้น ดิน ไปเสียเมาเหมือนเอาเมาไอ้พ่อนายนั้นไม่ขอคำหลอกจะขอมันแต่งงานบ่ต้องอยากให้ถึงมันดูแลแต่บ่ไม่เนื้อนะอ่านเสาทับตา แต่ตามองพิศวาสธรรมชาติคนเราเกิดมาถูกได้ใช้ชีวิตชะตาผมในหนากับคนที่เมายามกับกินกลางกับจังมันคักว่าที่สุดกินดีขอเมาเมียมาสนุกดีคงมีความสุขทุกคนที่ใจของ อันที่เราเมาไม้เองวันตัวไทยเองวันก็จะลุกดื่มตะกุกน้ำมวนตัดตัดดื่มตะกุกน้ำมวนตัดตัดที่ไปเมาต้องกันที่หนังเมาจะลืมตัว นั่งเมา จนลืมแจง
ตาบอดเข้าอะไรต่อ
ครับ
เยอะเยอะ เห็นอีกาบินมาผ่ากับนกเซลเสียงเจียวเจียวบอกว่าเขาลาเขาลา สาธุเกินใจ อายจะนกกันนางเขาลาเขาลาเรื่องบอกว่าเขา ผู้สาวเขาทิมให้คอยให้ทาจนจอยเป็นสาวน้อยเขาบอกมานั่งมองไห้อยู่บนกันเทนาต้องเสี อีกา มันหงมา วน วน
จะสะท้อนใจเลือทีเจ้าดีจากไอ้ป่านี้บ่คืนในสะอื้นนั่งอยู่คนเดียวเห็นอีกามันเที่ยวเขาวิ่งขึ้นห้องบอกแกคงจะคงไว้หน้าเขาบอกมาหาไงหาจนตายเขาบอกมาต้องเจ้าบอกว่าบอกเพียงดัง จะดังมาจากตุโพเจ้ากระโพบินไปตนว่าส่งเสียงต่างน้องไปมาพลังบอกว่าสัญญาถึงลืมแต่ซึมอยู่บนคาเทไปเจ็ดแสงหน้าปานอกไปหลงเพื่อนในบางกอกเป็นคนปานอกไม่บอกแต่รอพ่อไอ้หงลงอ่างอยู่ใกล้กันพุ่งนอนจะแรง เลยลืมแล้วคนเป็นแฟนไอ้เต้าแย่แฟนคนอยู่บ้านนากาเอ้ยกาเจ้าคงที่มาแต่ไกลหรือเจ้าเห็นเขาเปลี่ยนไปที่แจ้งเขาไล บอกล้อน้อ กา สัญญาไว้ก็ไปผู้บ่ผู้บ่นอเขารอถ้าเจ้าไปเขาบ่ห่างคนเจ้าลาเจ้าบอกขึ้นทางไว้ใจนอนหลับถ้าพัดคอยถึงกามันนึกจักหลังแววที่ตาให้เขาผู้ภาษาว่าคนรอมีความนั้นโอ้โหบอกท่านไม่น้องมาเป็นดังขึ้นตาท่านไม่น้องมาเป็นดังขึ้นตาให้เจ้าขึ้นมาสาดังสัญญาไว้ ดังสัน ปุยญาไว้
น้องคอปเตอร์วงศิลป์ น้องชมพู่ธัญพร
ขอบคุณครับ
สดๆได้ป่านะครับ ขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณความอบอุ่นขอบคุณความหาความแห้งครับผ่านไปแล้วมักเมียเขาเมื่อกี้ครับผ่านแล้วครับโอ้ยจะแม่นเจ้าเอ็ดอย่างนี้นะครับมักเมียเขาไปแล้วรอบนึงเอาอีกรอบช่วงเล่าเรื่องต่อก่อนเด้อเดี๋ยวสิเล่าให้ฟังอีกช่วงนึงครับเอาแนะนำตัวอีหลาตั้งปีก่อน น้องชมพู่อยู่บ้านไหน อายุจักปี
สวัสดีค่ะน้องชมพู่ธัญพรศิลปินผู้ไทย อายุ 13 ปีมาจากอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อพ่อแม่แม่อีกจักคนแน่กันแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวดสวดเนี่ยเอาบักลามานี่
สวัสดีครับน้องคอปเตอร์วงศิลป์ครับอายุ 14 ปีมาจากจังหวัดอุดรธานีอำเภอศรีธาตุฝากแม่ๆทางจังหวัดศรีสะเกษทางหลักกะเอ็นดูบางลาบ่หักบ่ว่าอย่าสร้างคือคำอีปูวิเพิ่นว่าไว้เลยครับเด้อขอบคุณคร
สวดัสวดจากบาทเนี่ยเป็นหยังจึงสูงใหญ่เร็วใหญ่เร็วทั้งใส่ส่วนสูงเนี่ยถ่วมปูเพราะละทั้งสองเอานะครับดาวหน่อยทั้งสองดวงนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนคลับศิลปินผู้ไทยนะครับพ่อสิเป็นหมอลำหมอร้องได้พ่อสิเป็นดาวเจิดจ้าอยู่ในวงการได้พ่อเอาอีหลาลองเพลงซาซาสดสดเดี๋ยวเปิดฟังจากบาท
บ
หากอายหลาย หวังสิมา ตายหนา จังนี้พ่อแม่มา หอบเอาผ้ามานำพี่ ได้กันมาผัดว่าน้องบ่ดี พี่สิตีและขาทางน้องบ่ว่าหยัง สร้างมองคิดบองทาง เฮา หักหัวถนอมกันเด้น้อง
สำเนียงความมีลาสดๆจักบาทนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าพิสูจน์มองนี่แหละเอาบักลามาที่นี่ สดๆแบกฝันเด็กบ้านไกล ครับ
และแม่ความฝัน อันหนักตึง ไผเดนอสีสาวตึง เอาปากลาไปถึงฝัน คันมีแต่ความหวัง เฮงบ่มีผู้ส่วน สิเดินได้ดอกจังใด บางเทื่อเมื่อยจนห้องไห้ดีใจแน่ก็มีหัว ท้องฟ้าสีมัวมัว ยังมีหวัง บัดยาม เจ
สดๆจักบาทนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไผว่าบักลารับบ่มวนร้องบ่มวนเนี่ยสิบเอกภูวีทั้งสองนะครับทั้งเปิดแม่กันแล้วกันบ่ได้รับคุกบ่รับบ่มวนเนาะการันตีภูวีว่ามวนพี่น้องว่ามวนบ่ เนี่ยเป็นตาเป็นพระเอกนางเอกได้บ่ เอาฝากไว้กับพี่น้องไปรักแฟนเพลงแฟนหมอลำดาวไก่น้อยสองอันนี้สิรับตะมูสอดแจ้งผู้ใด นะครับเป็นตัวใดแสดงเป็นบทบาทใดพี่น้องแจ้งรอรับชมนะครับอยู่ในช่วงนั้นก็แล้วกันเนาะบักหลาเนาะเอาหลากหลายรับสแกนกับมวลเนี่ยนะครับเดินก่อนกับมวลมันขึ้นสอดแจ้งปู่หลานเอาไว้เพียงแค่นี้พบพอกันช่วงรับเรื่องต่อก่อน